Hello what's up guys อยู่กับผม เจ เอ็กซ์ Bonball นะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอาวุธ สอง อันใหม่นะฮะ ใน tier สามนะครับ ที่เข้ามานะ แล้วก็มาดูกันว่ามันดียังไง โอเค ผมมาพูดถึงอาวุธอันแรกก่อนสำหรับเจ้า RBS สิบห้า RBS สิบห้า มีราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนดอลลาร์นะครับ เป็นระดับเลเวล สิบห้า เท่านั้นเองที่ใช้ได้ ยิงได้แต่ผิวน้ำนะครับ status ของมันเนี่ยเดี๋ยวผมพูดก่อนนะจะได้ไม่งงนะ เจ้านี่ทำ damage ต่อลูกเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะฮะ พิสัยของมันในหรือระยะการยิงเนี่ย สิบเอ็ดจุดสาม กิโล cooldown หกจุดหกหกห้า วินะฮะ แล้วก็มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชิ้น เจ้านี่ไม่มีแรงระเบิดกระจายนะฮะ แล้วก็ล็อกเป้าเร็วเท่านั้นเอง ผมชอบตรงมันล็อกเป้าเร็วฮะ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง วิเท่านั้นเอง คือมันล็อกเป้าเร็วมาก <laughs> คือคือผมชอบนะฮะ แล้วก็ความเร็วของมันวิ่งแค่ สามร้อยสี่สิบ นะฮะ สามร้อยสี่สิบ เท่านั้นเอง ทำให้เจ้า อาร์ บี เอส มันก็ไม่ได้มีอะไรเด็ดมากมายนะฮะ แต่ผมอยากให้แยก tier สี่ออกไปสักที tier สามจะได้เล่นสนุกเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเป็นตอร์ปิโดนะครับ ตอร์ปิโด Black Shark เจ้านี่เป็นตอร์ปิโดสัญชาติอิตาลีนั่นเอง Heavy Heavyweight นะเป็นเขาว่างั้นตอร์ปิโดนะฮะ เจ้านี่จะยิงออก สอง ชุดนะฮะ ราคาของมันเดี๋ยวบอกราคาก่อน ราคา สี่ ล้านดอลลาร์นะฮะ เลเวล ยี่สิบ นะครับสำหรับตอร์ปิโดนี้ โอเค burst หนึ่งของมันเนี่ยแรงกว่าพิสิกนะฮะ อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ ออกไป สอง ลูกนะ ระยะยิงของมันเนี่ย เอ่อ สิบสองจุดสิบสาม กิโลเมตรนะครับ มีทั้งหมด สิบห้า ชุด cooldown สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ลูกละ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ อย่างที่เห็นนะฮะ ก็ถามว่ามันมีอะไรพิเศษไหมผมผมคาดว่าน่าจะมีเพราะว่ามันยิงออก สอง ลูกอะครับ แต่เวลาล็อกเป้าก็ใช้เวลาอยู่อยู่ที่ สองจุดแปด นะฮะ ความเร็วสูงสุดของตอร์ปิโดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก นอตนะครับ แต่เลือดของตอร์ปิโดนี่ หกพัน เลยนะ ก็แข็งแกร่งอยู่นะฮะ เอาเป็นว่าโดนทำลายยากอยู่ ไปลองดูกันว่าเจ้านี่เนี่ยกับจรวด อาร์ บี เอส เนี่ย ถ้าเรานำเรือเลเวล สิบห้า เนี่ยไปลุยจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ ยีดมาแล้ว โอ้โห เรือตึงๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ้ยอยากเล่นอยากเล่นไปแล้วฮะ เครื่องบินเราไปทำการจู่โจมศัตรูแล้วนะฮะ แล้วเรามาดูกันว่าใครจะเปิดเป็นลำแรกนะ เราจะต้อง stealth ไปก่อนนะ เพราะเราไม่อยากโดน spot นะฮะ แต่เฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างหน้าเราเราอาจจะโดน spot นี่ไง พยายามเอาเฮลิคอปเตอร์มา spot นะเนี่ย ไอ้บักบักห้านี่แม่สุดยอดจริงๆ เสียงปืนเสียงระเบิดแบบ sound แบบตุ้ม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 มากขึ้นนะ สังเกตดีๆนะฮะ อาจจะไม่ได้มีคนสังเกตนะ
แปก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 
แต่เสียงมันเปลี่ยนไปนะ มีตุ้ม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 เฮ้ยนี่ผมเดินไปกองหน้าเลยเนี่ย ออกเป็นแนวหน้ามาลบเลยนะครับ ตอนนี้ปัญหาคือผมโดนตรวจจับแล้ว ผมต้องหาทางหลบก่อน ผมหายตัว ผมเห็นเรือบรรทุกเครื่องบินไกลๆตรงนู้นใช่หรือไม่ ใช่จริงๆด้วย เป้าหมายของเราคือลำนู้นนะฮะ เดี๋ยวเราจัดการมัน เรียบร้อย เราเห็นแนวแล้วฮะ เราขึ้นเลยเบ๊เบ๊เบ๊
แปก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 
เฮ้ย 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 อะไรป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะบนหัว เฮ้ย เรายิง missile มันมีป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะบนหัวดิดูดิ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 โคตรเจ๋ง เราไม่ยอมให้เขาโจมตีเรานะฮะเราก็จะดำน้ำต่อไปเอ้ยมันยิงเราว่ะ เดี๋ยวรอฟอร์ดเป็นหน้าที่ของเรานะฮะที่เราต้องจัดการ เอ้ยมาจอดรอเลย <laughs> เอ้ยจอดรอก็เกินไป จอดรอเลยอ่ะ <laughs> คือกล่าวให้ได้เลยฮะ ไม่เอาลำอื่นแล้วเอาลำนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นายดูเลือดนายด้วยนะดูดิ กล่าวเราเลยอ่ะ นี่ข้อเสียของ Gerald Ford อย่าไปซื้อมาเล่นนะฮะคือ มันไม่สามารถกันเรือดำน้ำได้นั่นเอง เบ๊หายไปซ้ายน้อง ต่อไปเป็นใครล่ะ นี่ลำเดียวเนี่ยเราขึ้นที่หนึ่งเลย damage เราเก่งวะล่ะสแปมจัดๆอ่ะแบบแป๊บเดียวโหลดเสร็จแป๊บเดียวโหลดเสร็จอ่ะโคตรเจ๋งเรากำลังตรงไปหาศัตรูสองลำนะฮะซึ่งเขายิงกันป้องปังแน่ๆนี่ไงเลือดหายไปแล้วเฮ้ยมีแคนก็อตอยู่ด้วยอ่ะมีเวลิเคียอยู่ตัวอันตรายนะเดี๋ยวเพิ่งรีบตายกันหมดสิรอฉันก่อนเฮ้ยพี่โยเกินไปแล้วเรือพี่เกินไปแล้วได้เวลาฉันแสดงตัวบ้างแล้วแหละ เฮ้ย เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ บอกเลยว่าเจ็บมาก เบ๊เบ๊เป็นไงล่ะเจ็บเจ็บเบ๊โดนไปแสนสี่เจ็บ โอ้โดนหลานอ่ะโดนหลานอ่ะโดน ดี ดี จี เอ็กซ์ หลานอ่ะ โอ้ เกิดตรงนี้ ฉันดำน้ำรอเลยดีกว่าเห็นใครไหมไม่เห็นสักคนอ้าววาลิเคียสวัสดีครับผมมีความกระตุกมีความกระตุกเกิดขึ้นแมสซาก่อนดีกว่า เฮ้ยเอ็นไพดีกว่านิ่งๆ เพื่อนอย่าบังเพื่อนตอร์ปิโดผมเพื่อนโอ้โหเพื่อนเก็บหมดเลยไอ้ ไอ้ไฟ ตัดหน้าเรือกูตายไปซะไอ้หน้าเป็ด ตัดตอร์ปิโดกูไปหมดเลย ตอร์ปิโดเราวิ่งไวมากนะผมบอกก่อนเลย โอ้ยเอ็นเตอร์ไพรส์โดนรัว เฮ้ยพวกเรายังไงเนี่ย ช่วยจัดการแมสซากัน ถ้าฆ่าแมสซาไม่ตายเวลาหมาบวชเลยเนี่ยนี่ไงโหดวะคำพูด เรียบร้อยเสร็จหนึ่ง แตกหนึ่งครับแตกสอง แตกสอง ขึ้นไปกูโดนแน่เลย เหลือไว้ทำไมเลือดแค่นี้เหลือไว้ทำไม เฮียแล้วต่อโอ้โหตอร์ปิโดเป็นล้าน เคลียร์ตัวที่มันโอ้โหเรือน้ำวันนี้ว่า เราอยู่ใกล้มันไปไม่ดีนะครับ มันศึกเรือดำน้ำศักดิ์ศรีของเรือดำน้ำแล้ว โอ้โหศึกเรือดำน้ำชัดๆ ตายยาก <laughs> มันต้องเอาเรือดำน้ำลงอ่ะไม่ลงไม่เล่นเราลงแน่ เอ็กห้าสิบเอ็ดด้วยเป็นไง โอ้โหเอาจริงเอาจริง โอ้มาเดมาเดก็มาดิครับ มาอ้วขึ้นมาหายใจเท่านั้นแหละ <laughs> ที่เหลือหรือเตรียมตายได้เลย
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
อ้วแค่ขึ้นมาหายใจเท่านั้นแหละตายผมบอกเลยยังไงก็ตายฮะ ผมไม่ตายไม่ใช่อะไรหรอก ไปหนีเลยเชิญหนีเต็มที่ทางไหนก็ตายบอกเลยสองหนึ่งสี่ห้าและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอัตราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้จะเหลือศูนย์ ไปดูกันฮะเพราะอะไร เอาแล้วมึงโผล่ไปให้เขายิงทำไม ควายปะเนี่ย โหยควายเอ้ย อย่างที่เห็นครับตายแบบโง่ๆนะฮะโดยที่ขึ้นไปยิงแต่สองหนึ่งสี่ห้าโดยที่ไม่คิดนะฮะว่าสองหนึ่งสี่ห้าเขามีปืนสองกระบอกกับมีสายสี่เบิร์ด เรือดำน้ำยังไงก็ต้องอยู่ใต้น้ำฮะยิงตอร์ปิโดซัดศัตรูไปยังไงก็ชนะแต่นี่แพ้เพราะว่าโผล่ไปให้เขายิงไปดูกันว่าใครชนะ ถ้าไม่มีแท่นขุดเจาะผมว่าผมสู้เขาได้นะฮะ แต่พอมีแท่นปุ๊บผมแย่เลย อันว่าตอนนี้ โอ ทู หมดนะฮะ ก็ต้องมาเสี่ยงดวงกันดูว่าเขาเข้ามาเนี่ย เขาจะทำ damage กับเราได้เยอะไหม หรือว่า โอ ทู เราจะมาก่อน ต้องหาทางหลบฮะโอ้เซ็งเรือดำน้ำแม่งโคตรหมดคำจะพูด มึงดำน้ำได้ไปโผล่ให้เขายิงไอ้ควายเอ้ย ก็จบไปแล้วสำหรับพลังการโจมตีของ อาร์ บี เอส สิบห้า นะฮะ ผมมองว่ามันก็ยังไม่ค่อยเฟี้ยวนะ แบบมันข้อดีคือมันพุ่งเร็วอ่ะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันน่าจะใช้กับพวกอย่างเงี้ยได้อยู่พวก เอ่อ ซี จี เอ็กซ์ เอ่อ เรือที่มันมี missile สองหรือสาม burst น่าจะเฟี้ยวอยู่นะฮะ ถ้าเกิดสอง burst เงี้ยไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมมองว่า missile มันโดนสกัดโดนอะไรอย่างเงี้ยง่าย ก็คือเอาไปเล่นกับเรือที่มัน missile สอง burst ดีนะฮะ ส่วนตอร์ปิโดดีครับ ตอร์ปิโดดี ใช้ได้เลยความเร็วใช้ได้เลยนั่นเร็วดีมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ทุกคน โชคดีเจอปืน รีวิวครั้งหน้าเป็นอาวุธ tier สองนะฮะ ไว้ติดตามกัน บ๊ายบาย